โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel รู้ป่ะกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักกันในคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีข่าวสารที่น่าสนใจ ก็ติดตามดูกันต่อไปได้เลยครับ
All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จ่อคลอดปลายปีนี้ ระบบ Traction Control Y Connect มาแน่ พร้อมปรับโฉมให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทรงสปอร์ต เอ ที ในคลาสเริ่มต้น ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งในท้องตลาด ย่อมที่จะหนีไม่พ้น All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ด้วยการออกแบบที่ลงตัวและความแรงจากการเสริมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ เข้าไปให้กับตัวรถ ซึ่งในตอนนี้ทางสื่อของทางประเทศอินโดนีเซีย ประกาศที่เป็นฐานผลิตหลักของโมเดลรุ่นนี้ ซึ่งได้โหมกระแสเกี่ยวกับการเตรียมเปิดตัวโมเดลรุ่นใหม่แบบ All New ของรถรุ่นนี้กันเป็นอย่างมาก สืบเนื่องมาจากการเปิดตัว All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดไปก่อนหน้านี้ไม่นาน ประกอบกับอายุอานามของ Yamaha Aerox โฉมปัจจุบันนั้นก็ถือว่าพอสมควรแล้ว และในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ก็จะครบประมาณ สี่ ปี ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่แบบ All New กัน โดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการค้นพบรหัสสินค้า ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับ Aerox โฉมใหม่อย่างรหัส B และ P ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเห็นแค่ตัว B และ P ซึ่งถึงแม้เราจะเห็นแค่ตัว B และ P หัวท้ายเท่านั้น แต่มันก็เข้ากับชุดรหัสเดิมของ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อย่างรหัส บี หกสิบห้า นั่นเอง ซึ่งมันน่าสนใจเลยทีเดียวว่าทาง Yamaha Aerox จะเสริมฟีเจอร์อะไรเด็ดๆเข้าไปให้กับ All New Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กันบ้าง โดยถ้าหากเราอ้างอิงตามการอัปเดตของ All New Yamaha เอ็น แม็กซ์ ที่เด่นๆนั้น มันก็จะมีในเรื่องของ Traction Control ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของรถ automatic ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และระบบเชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลให้เข้ากับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราอย่าง Y Connect ซึ่งก็เชื่อว่ามันจะถูกติดตั้งมาให้กับ All New Yamaha Aerox กันด้วย และนอกเหนือจากนั้นแล้วในเรื่องของเครื่องยนต์ คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงฝาสูบแบบใหม่มา และออกแบบห้องเครื่องให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น เพื่อให้ตัวรถนั้นมีทั้งแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นมาอีกในประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วสิ่งที่หลายๆคนยังต้องลุ้นกันเป็นอย่างมากก็คือ ในเรื่องของรูปร่างและหน้าตาการออกแบบตัวรถมากกว่าฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งก็น่าจะพอคาดเดากันได้อยู่แล้ว โดยรูปลักษณ์ของ Aerox โฉมปัจจุบันนั้นก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามลงตัวกับรถในแนวสปอร์ต automatic เอามากๆ แต่กับโฉมใหม่ก็น่าจะปรับปรุงให้เฉียบคมขึ้นมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ฉีกแนวไปมากนัก ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดตัว All New Yamaha Aerox ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นครั้งแรกในโลก ก่อนจะเริ่มวางขายกันในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป